สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์เอ็กคาเวเตอร์ครับ สุรัตน์รถขุดโคกน้องนาวันนี้มาดูเจ้าน้องเล็ก ของเราครับทำงาน U55 คูโบต้า U55 ครับผมกับ อาจารย์คนใหม่ ได้ทีมงานมาจากสีคิ้ว ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ของเราครับ นี่น้องมาทำงานวันนี้ ก็เรียกอาจารย์นะครับ อ๋อนี่ครับ การขุดโคกน้องนา นี่ฮะฝีมือดูขั้นตอนครับ ประสบการณ์ ของน้องก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ขับแค่คันน้อยๆอยู่ห้าของเราแต่ ฝีมือขั้นเทพครับ นี่ครับผมดูผลงานของน้อง ของเราก็ หา คนมีประสบการณ์มาช่วยกันทำงานก็มาเป็นร่วม2 เดือน 3 เดือนนะกับคันนี้ ยังไม่มีใครมาทำ เหมือนกับว่ายังไม่เป็นงานครับแต่ได้น้องมาวันนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับ ฝีมือสุดยอดนะครับผม สวยงามครับเนี่ยถือว่าคนมีประสบการณ์ทำโคกน้องนาทำสระวงกลม ขึ้นคันดินอย่างเงี้ยดูฝีมือ การวางดิน ทางนู้นก็เป็นบ่อใหญ่ของ จานปั๊บจัดการฝั่งนู้นครับเป็นบ่อใหญ่ อันนี้เป็นแบบของ ตำบล หนองเต็งครับออกแบบเองครับผมโดยช่างเทศบาลหนองเต็งออกแบบเอง ก็ แบบก็จะดูหลากหลายไปนิดนึงตอนนี้เรามาทำงานอยู่ที่ บ้านหนองเต็งครับผมของท่านผู้ใหญ่สำรวม ครับหมู่ 1ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ เนี่ย ผลงานของเราทำตั้งแต่เมื่อวานก็มาทำประมาณครึ่งวัน จานป๊าบมาทำคนเดียว นะฮะ ของบ่อของจานป๊าบ ก็มี2บ่อครับผม ก็วันนี้ก็ได้น้องมาทำงานด้วย นะฮะ ถ้าน้องแต่มาแต่เมื่อวานก็คือจบไปแล้วครับ บ่อนี้น่าจะจบ ฝีมือผมชอบใจมากเลยครับกับน้องคนนี้ ฝีมือยังไม่ได้รู้จักชื่อกันเลย เพิ่งมาทำงานก็แค่ทักทายกัน ยังไม่ได้คุยกับน้องดีเลยว่า ชื่อเสียงเรียงนามอะไร แต่ผมชอบวิธีการทำงานเนี่ยฝีมือ ได้คนอย่างนี้ทำงานฝีมือใช้ได้ น้องว่าเคยขับแต่ เจ้า รุ่น ส่วนมากจะเป็นรุ่น200กันแต่วันนี้ก็รถ200แล้วยัง ไม่ว่างก็เลย ให้ขับอยู่ว่า5ไปก่อน ถือว่าโชคดีครับของเรา ที่ได้ทีมงานมีประสบการณ์ในการทำงานอายุยังไม่เยอะครับแต่ว่ามีเทคนิคหรือว่า ความสามารถในการทำงาน ถือว่าโอเคครับผมถือว่าน้องโอเค ก็อยากให้อยู่กับทีมงานเราไปนานๆเนาะช่วยงานเราไปเพราะว่างานเราเยอะมากเลยตอนนี้คือไม่กล้ารับงานที่ไหนเลยครับผม ก็กลัวไปหมดหนึ่งก็เรื่องของบุคลากร คนทำงานให้เรา ถ้าทำไม่ดีขึ้นมาเราก็ ยากครับเนาะ เติมแต่น้ำมันงานไม่เดิน อันนี้ก็ได้น้องมาทำ ฝีมือสุดยอดครับถูกใจมากเลย ทำงานแค่ครึ่งวันนึง กับการ control ไม่เคยขับคูโบต้าครับเป็นการขับคูโบต้าครั้งแรกของน้องด้วย ก็ถือว่า สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดยินดีต้อนรับเข้าสู่รถ excavator นะครับผมรถขุดโคกหนองนา ทีม งานของเราเป็นทีมงานใหม่ ใหม่ทั้งประสบการณ์เรื่องของการขุดโคกหนองนา แต่เรื่องการขุดอย่างอื่นเราไม่ใหม่นะครับแต่โคกหนองนาเราถือว่าใหม่เราต้องยอมรับความจริง เราเรียนรู้กับแบบเรียนรู้กับหน้างานไปเรื่อย แล้วก็สถานที่การทำงานของเราก็ไม่เหมือนกัน ก็ถือว่าโชคดีได้กลับมาทำงานที่ตำบลตัวเองก็ได้มา รับงานอยู่ตำบลตัวเองอยู่ เป็น10กว่าบ่อครับตอนนี้เพิ่งมาลงได้2บ่อ อีกเจ้า XCMG ก็อยู่อาจารย์ก้องอยู่ที่บ้านเสม็ดครับตำบลหนองติงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ก็อยู่อีกประมาณครับ 3-4 โลนะครับตอนนี้อาจารย์ก้องกำลังทำงานอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็เลยให้ เจ้าU5มาอยู่ช่วย อาจารย์ป๊าบครับจะได้เสร็จ ว่าจะเอาพรุ่งนี้ให้จบให้ปิดงานได้นะครับผม จะได้ย้ายไปทำอีกบ้านทำนบนะครับอีกหมู่หนึ่งของน้องเต่งนะ เนาะ ถือว่า ถ้าได้อย่างนี้เราไม่กลัวนะครับผมงานเราเยอะแยะเลย ทำมางานไป แล้วก็รถเราก็ซื้อมาแล้วก็เหมือนกับว่าขาดบุคลากรที่เป็นงานเรื่องนี้ ได้มาหลายคนนะครับผมแต่ว่าก็ทำงานไม่ผ่านนะครับเนาะผู้ลงคงไม่ผ่านก็ได้น้องมาทำงานแต่ผมมองในภาพรวมว่าในการขุด วันแรกของน้องถือว่าโอเคมากครับ การวางดินการวาง slope ครับ ถือว่าสุดยอด มีประสบการณ์ในการทำงานถือว่าสุดยอดมากครับ มืออาชีพนะครับผมเนี่ย ก็ดูกันไปยาว